พี่น้อง FC ที่กำลังจะหารถไปแล่นงานตู้ทึบนะครับ เสี่ยยะจัดมาให้แล้ว เอาไปผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญาพอ พี่น้องมักบ่ ถ้ามักคอมเมนต์บอกเลย เสี่ยยะใจดี อ้าวมาก่อนอื่น สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับ มื้อนี้จัดให้รถตู้ทึบทำมาหากิน งบผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ไปเลยครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งรถก่อน ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 เด้อนะครับ มาพร้อมกับแม็กเวลเขากวางนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย ตู้ทึบครับพี่น้องครับ สวยๆ อันนี้เป็นตู้มือสองเด้อ ขอบอกก่อนว่าเป็นตู้มือสอง คันนี้จะจัดในราคาผ่อนถูกๆ สบายกระเป๋าให้พี่น้อง FC ตู้มือสองแต่สภาพใช้งานได้นะครับพี่น้องครับ คันนี้ขออนุญาตบ่ได้ใส่ตู้ใหม่ให้เด้อ เพราะว่าอยากแบ่งปันอะ อยากแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รถดีๆ ไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่ง นี่ ข้างในเดี๋ยวล้างเฮ็ดความสะอาดให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รถหัวแต่มาเลยนะ รถหัวแต่มาเลย ข้างในยังสวยอยู่ ใช้งานได้ใหม่กริบข้างในนี่สบายใจ ข้างนอกอาจจะแบบว่าสีบ่สวย เดี๋ยวทาสีให้ใหม่เด้อพี่น้อง สบายใจได้เลย มาหาเสี่ยยะแล้วนะ บ่มีแนวยาก จัดให้ตลอด บ่เคยขัดอยู่แล้ว ตามกำลังศรัทธา พี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามาหลาย จัดให้แน่ ตู้ทึบ ตู้ทึบ ค่างวดสบายกระเป๋านะ จัดไปพี่น้องครับ เอาไปผ่อน 5,000 ได้ตู้มือสองนี่แหละครับ สภาพนางฟ้า เอาล้อเวลนะครับ ยางบรรทุกได้ เอาไปบรรทุกทำมาหากิน เครื่อง 1.9 เด้อพี่น้องเด้อ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับผม สวยๆ มาเบิ่งห้องเครื่อง เบิ่งห้องเครื่องจักหน่อย อ้าว ผู้ใดสิตัดสดก็ได้ ราคางบ 300,000 นะครับ ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา เครื่อง 1.9 เอาเบิ่งห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆ นะ เดี๋ยวเฮ็ดล้างทำความสะอาดให้นะครับ รถคันนี้เทิร์นลูกค้ามานะครับ เทิร์นลูกค้ามานะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ออกรถ 0 บาท ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฮอดหน้าบ้าน ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนา ชาวสวน ชาวเกษตรกร กรีดยงกรีดยาง เลี้ยงหมู เลี้ยงหมา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงยีราฟ เลี้ยงไดโนเสาร์ ค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถม ประมอประมง ทุกอาชีพ ออกรถ 0 บาท ฟรีดาวน์นะครับ บ่ว่าพี่น้องสิเฮ็ดอาชีพหยังก็ตามนะครับ มาหาเสี่ยยะโลด เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ให้พี่น้องได้รถดีรถสวยไปทำมาหากิน ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม สำหรับตู้ทึบทำมาหากิน ค่างวดสบายกระเป๋า 5,000 บาทตลอดสัญญาเนาะ พี่น้องครับ FC เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอิหยังแน่ คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน มื้อนี้เสี่ยยะไปก่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ